สวัสดีครับทุกคน เคยคิดไหมว่าโลกเรามันเปลี่ยนไปเร็วขนาดไหน เมื่อก่อนเราต้องเดินทางไปธนาคารเพื่อทำธุรกรรม แต่เดี๋ยวนี้แค่ปลายนิ้วสัมผัสบนมือถือ ทุกอย่างก็เสร็จแล้ว ผมจำได้เลย ตอนเด็กๆ ต้องรอกรอกเสียงรอสายกว่าจะได้คุยกับเพื่อน แต่ตอนนี้แค่วิดีโอคอลก็เห็นหน้ากันชัดแจ๋ว เมื่อวานผมคุยกับเพื่อนที่ทำงาน เขายังแซวอยู่เลยว่า เมื่อก่อนคิดว่าจะมีรถบินได้ในหนังอย่างเดียว ที่ไหนได้ ตอนนี้เขากำลังทดลองโดรนส่งของกันแล้ว ผมว่ามันก็จริงนะ เทคโนโลยีมันก้าวกระโดดมากจริง ๆ คิดดูสิครับ AI ช่วยเราทำงาน การแพทย์ก้าวหน้าจนรักษาโรคที่เมื่อก่อนรักษาไม่ได้ พลังงานสะอาดเข้ามาแทนที่พลังงานแบบเก่า โลกเรากำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อนาคตอยู่แค่เอื้อมจริง ๆ ครับทุกคน เตรียมตัวให้พร้อม เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เพราะโลกใบนี้จะไม่หยุดพัฒนาแน่นอน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ